สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio และวันนี้เรามาต่อกันใน อี พี ที่ หก กับซีรีส์เรื่อง Salem และสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชม อี พี ที่ ห้า ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูที่มุมขวาบนได้เลยครับ เพราะเนื้อหาของซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมีความต่อเนื่องมาก แต่หากเพื่อนๆพลาดไป อี พี เดียวก็อาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปต่อกันใน อี พี ที่ หก กันเลย อี พี ที่ หก กุหลาบแดงและไม้หนาม หลังจากที่จอห์นอัลเดนและนักบวชเมเธอร์ได้จับแม่มดที่ชื่อว่าโรสได้ นักบวชเมเธอร์ก็พบว่ามันเป็นวันที่ประจวบเหมาะกับวันที่ดาวเสาร์จะมาโคจรเป็นเจ้าเรือน แต่มันก็เป็นเพียงเวลาสั้นๆ ที่ในช่วง สิบเจ็ด ปีก็จะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง และประโยชน์ของปรากฏการณ์ครั้งนี้ก็คือ แม่มดที่ถูกจับไว้ภายใต้ดาวเสาร์จะไม่สามารถโกหกได้เลย ซึ่งสรุปก็คือทั้งสองจะจับแม่มดโรสไปสอบสวนคืนนี้ นักบวชเมเธอร์ได้ลงมือปฏิบัติการทันที เขาได้นำเยี่ยวหมาและสมุนไพร สองสาม อย่างมาผสมเป็นยาอัมพาตขนาดร้ายแรง เพื่อต้องการที่จะระงับฤทธิ์เดชของแม่มดโรส ทั้งคู่ลงไปยังกับดักด้านล่าง ก็พบว่าบ้านที่เคยสดใสกลับมืดมนผิดปกติ ทั้งคู่สัมผัสได้ว่ามีวิญญาณร้ายมากมายที่กำลังอยู่ในบ้านหลังนี้ แม่มดโรสพยายามใช้เวทมนต์ของเขาเพื่อที่จะทำลายสมาธิของทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นการแปลงกายเป็นแม่ของจอห์นอัลเดน เพื่อที่จะทำให้จอห์นอัลเดนนั้นไขว้เขว แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกจอห์นอัลเดนปักเข็มฉีดยาใส่อก และเธอก็นิ่งไป ตัดภาพมาที่เมอร์ซี่ เมอร์ซี่นั้นถูกรับอุปการะโดยแมรี่ซิบลีย์ เธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของแมรี่ซิบลีย์ แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบการกระทำครั้งนี้ นั่นก็คือมือขวาของแมรี่ซิบลีย์ทิทูบา เธอไม่ชอบเลยที่เมอร์ซี่นั้นได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ แมรี่ได้ลงมือสอนงานบ้านให้กับเมอร์ซี่ด้วยตัวเอง อีกทั้งเธอยังได้มอบสร้อยคอให้แก่เมอร์ซี่ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแค่สร้อยคอธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นถึงสร้อยคอเพชรที่สวยมาก จุดประสงค์หลักของแมรี่ในตอนนี้ก็คือเอาใจเมอร์ซี่ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้เมอร์ซี่นั้นเคารพและรักเธอ อีกทั้งเมอร์ซี่ยังได้อ้อนวอนแมรี่ให้ช่วยเล่านิทานให้เธอฟัง ซึ่งแมรี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด และเรื่องที่เธอเล่าก็เป็นเรื่องที่มีนัยในเป็นเรื่องของเธอ เธอแทนจอห์นอัลเดนเป็นเจ้าชาย เธอเป็นเจ้าหญิง จอร์จซิบลีย์เป็นราชาผู้ชั่วร้าย และนางฟ้าเป็นทิทูบา เธอเล่าว่ามีเจ้าชายและเจ้าหญิงคู่หนึ่ง ทั้งคู่รักกันมาก แต่วันหนึ่งก็มีราชาผู้ชั่วร้ายได้ส่งเจ้าชายไปตาย ส่วนเจ้าหญิงองค์นั้น หัวใจของเธอเป็นสีเทาดังเถ้าถ่าน แต่ในคืนหนึ่งในคืนที่นางสิ้นหวังมากๆ ก็มีนางฟ้าองค์หนึ่งปรากฏตัว เธอได้สัญญากับเจ้าหญิงว่า โลกทั้งใบจะเป็นของเธอ หากเธอยอมทิ้งความรักที่มีต่อเจ้าชายผู้ตายจาก แม้ว่าเจ้าหญิงจะต้องร่ำไห้ที่ต้องสูญเสียเศษเสี้ยวเดียวของเจ้าชายที่ยังฝังลึกในตัวนาง ซึ่งแมรี่อาจจะหมายถึงลูกของเธอที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนกับการเป็นแม่มด แต่เธอก็ยอมที่จะสูญเสียมัน ด้วยความหวังว่าความฝันทั้งหมดของนางอาจจะเป็นจริงได้ ซึ่งหลังจากนี้ผมขออนุญาตเรียกตัวละครที่เธอสมมุติขึ้นมาเป็นตัวละครจริงเลยละกันครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดการงงไปมากกว่านี้ หลังจากที่เธอได้กลายเป็นแม่มดแล้ว เฮลก็ได้ทำการลอบวางยาพิษให้แก่ภรรยาของจอร์จซิบลีย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแผนที่จะทำให้แมรี่ซิบลีย์นั้นกลายเป็นคนยิ่งใหญ่ของเมืองแห่งนี้ หลังจากที่ภรรยาของจอร์จซิบลีย์ได้ตายไป ภาพก็ได้ตัดมาในตอนปัจจุบันที่เมอร์ซี่นั้นกำลังนั่งอยู่บนตักของแมรี่ แมรี่ได้ถือมีดโกนขึ้นมาอย่างช้าๆ เพื่อที่จะฆ่าเมอร์ซี่ในตอนที่เธอยังไม่รู้ตัว แต่ทันใดนั้นเมอร์ซี่ก็พูดขึ้นมาว่า แล้วนางเป็นยังไงต่อล่ะ เธอก็ได้ล้มเลิกที่จะฆ่าทันที และเล่าให้เมอร์ซี่ฟังต่อ หลังจากที่ภรรยาของจอร์จซิบลีย์ได้ตายไป แมรี่ก็ได้กลายเป็นภรรยาของจอร์จซิบลีย์ทุกๆคืนทุกๆวันของเธอกลายเป็นวันที่เธอต้องเจ็บปวดและทรมาน ถึงตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เธอแลกมานั้นมันไม่คุ้มเอาซะเลย เธอกล่าวว่าช่วงเวลาสองปีที่เธอเป็นภรรยาของจอร์จซิบลีย์มันราวกับเป็นเหมือน สองพัน ปีของเธอ เมื่อเธอทนมันต่อไปไม่ไหว เธอได้ขอให้ทิทูบาเปลี่ยนเธอกลับไปเป็นดังเดิม แต่มันก็สายไปแล้ว แม่มดโรสได้เข้ามาโน้มน้าวแมรี่ เธอกล่าวว่าอีกไม่นานเมืองแห่งนี้จะเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และคนที่ใหญ่ที่สุดของเมืองแห่งนี้ก็คือจอร์จซิบลีย์ โรสได้บอกกับแมรี่ว่าถ้าเธอสามารถอดทนกับมันได้ สักวันหนึ่งเธอจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และแมรี่ก็น้อมรับคำพูดของโรส และในคืนนั้นเธอก็ได้ใช้พลังของเธอในการเปลี่ยนจอร์จซิบลีย์ให้กลายเป็นอัมพาตจนถึงทุกวันนี้ และสุดท้ายเธอก็ได้เป็นราชินีอย่างที่เธอหวัง เมื่อเมอร์ซี่ลืมตาขึ้นมาก็พบว่าเขาและแมรี่อยู่ในป่า แมรี่เตรียมที่จะฆ่าเมอร์ซี่ เมอร์ซี่วิ่งซุกซุนจนแมรี่ตามเธอไปทัน แต่ในตอนสุดท้ายแมรี่ไม่ได้ทำการเชือดเมอร์ซี่แต่อย่างใด แต่เธอกลับเปลี่ยนเมอร์ซี่ให้เป็นแม่มดแทน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าการกระทำของทั้งคู่นั้นอยู่ในสายตาของเพทรัส ตัดกลับมาที่จอห์นอัลเดนและนักบวชเมเทอร์ ทั้งสองได้มายังตำแหน่งที่ตรงกับดาวเสาร์ และตอนนี้ยาอัมพาตที่ทั้งคู่นั้นได้ฉีดไว้ให้กับแม่มดโรส ก็เริ่มจะหมดฤทธิ์ไปทุกที เมื่อจอห์นอัลเดนพยายามที่จะยกโรสไปมัดไว้กับต้นไม้ แม่มดโรสได้เอื้อมมือไปหยิบไม้ฟาดไปที่จอห์นอัลเดนแต่ทั้งคู่ก็สามารถมัดขึงไว้กับต้นไม้ได้สำเร็จแม่มดโรสได้พยายามพูดถากถางจอห์นอัลเดนว่าในตอนที่จอห์นอัลเดนไม่อยู่นั้นแมรี่ซิบลีผู้น่าสงสารกลับต้องพบเจอกับเรื่องร้ายๆเธอต้องเผชิญหน้ากับชาวพิวริตันและยังต้องเข้าเรือนหอกับจอห์นซิบลีอีกคำพูดนี้ทำให้จอห์นอัลเดนนั้นปรี๊ดแตกขึ้นมาทันทีแต่จู่ๆแม่มดโรสก็อ้าปากค้างโดยไม่รู้สาเหตุซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณว่าดาวเสาร์กำลังเข้าตำแหน่งแล้วในตาของแม่มดโรสเปลี่ยนไปเป็นสีดำทั้งดวงเธอพูดขึ้นมาว่าเจ้าต้องการรู้อะไรตัดมาที่ทิทูบาที่กำลังมาหาเพทรัสอยู่พอดีทั้งคู่ได้พูดถึงเรื่องแม่มดซาวินเพทรัสกล่าวว่าแม่มดซาวินนั้นไม่ได้อยู่ในป่าแห่งนี้ และเพทรัสยังได้บอกอีกว่าคืนนี้เขาได้เห็นแมรี่ซิบลีด้วยและตัดมายังนักบวชเมเธอร์อีกครั้งนักบวชเมเธอร์ได้เริ่มคำถามว่าอะไรคือพิธีมหาเวทแม่มดโรสตอบมาว่า Cruor Innocentia กล่าวคือการถวายดินแดนให้แก่ปีศาจอีกทั้งโรสได้บอกว่าตอนนี้มหาพิธีเวทได้เริ่มขึ้นแล้วทั้งจอห์นอัลเดนและนักบวชเมเธอร์ถึงกับงงว่ามหาพิธีเวทได้เริ่มขึ้นตอนไหน นักบวชเมเธอร์จึงได้ถามต่อว่า มันหมายความว่ายังไง และแล้วโรสก็ขัดขืนในตอนนี้เธอสามารถที่จะบังคับตัวเองได้แล้วอาจเนื่องจากว่าดาวเสาร์ได้เคลื่อนที่ไปนอกตำแหน่งแล้วโรสได้ปีนต้นไม้อย่างน่าสยดสยอง เธอได้กัดข้อมือทั้งสองและเลือดของเธอก็ได้พุ่งมาอย่างกับน้ำประปาพร้อมทั้งเธอได้ร่ายเวทมนต์อะไรบางอย่างและมีซากศพคนตายโผล่ขึ้นมาจากดินจนทำให้เธอสามารถหนีออกไปได้ และเมื่อแม่มดโรสได้หนีออกมาอย่างที่ปลอดภัยแต่มันก็เผอิญไปเจอกับแมรี่ซิบลีเข้าด้วยความที่แมรี่นั้นไม่พอใจอยู่แล้วที่แม่มดโรสแอบนำมาลัมหรือกล่องริกทูแมกนิกเข้ามาในเมืองแห่งนี้โดยที่ไม่ได้บอกเธอสักคำแม่มดโรสได้ให้เหตุผลกับแมรี่ว่าเขาเพียงแค่ต้องการที่จะกำจัดจอห์นอัลเดนแมรี่ตอบกลับว่าแค่ผู้ชายคนเดียวเนี่ยนะ จริงๆแล้วเหตุผลของแม่มดโรสนั้นมีมากกว่านั้นเหลือเกินเพราะตอนนี้จอห์นอัลเดนเป็นทั้งปฏิปักษ์ตัวหลักและเป็นศัตรูหัวใจของแมรี่ซิบลีดังนั้นจอห์นอัลเดนเป็นคนคนหนึ่งที่สมควรที่จะต้องถูกกำจัดในวินาทีนั้นแม่มดโรสได้เผยความลับของตนออกมาจริงๆแล้วนั้นเธอเป็นคนที่ใส่ความคิดให้จอร์จซิบลีว่าให้พาจอห์นอัลเดนเข้าร่วมสงครามและคำพูดนี้แหละครับที่จะสรุปเนื้อเรื่องที่ผ่านๆมาได้ดีเลยแมรี่ถึงกับอึ้งกับคำพูดของแม่มดโรสและเธอถึงกับพูดคำว่าท่านนั่นเองความเจ็บปวดและความทรมานที่แมรี่ซิบลีต้องเจอมาก่อนหน้านี้ต้นเหตุทั้งหมดมันเกิดจากแม่มดโรสนี่เองเธอโกรธแม่มดโรสมากจนตัวสั่นเลยทีเดียวแม่มดโรสบอกว่าการที่เธอถูกจับครั้งนี้มันเป็นแผนของเธอนี่เองเธอเพียงแค่ต้องการรู้ว่าในใจของจอห์นอัลเดนนั้นมีอะไรกันแน่เธอบอกกับแมรี่ว่าในตอนนี้จอห์นนั้นยังรักเขาอยู่และรักตลอดไป เธอน้ำตาคลออกมาอย่างไม่มีเหตุผล แม่มดโรสตั้งใจที่จะทำลายหัวใจของแมรี่และทำให้หัวใจของแมรี่แตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยฮะมุงแม่มดโรสบอกว่าตอนนี้ข้าก็ทำให้คนรักของเจ้าตกลงไปในหลุมเหวโดยที่ไม่ต้องรบกวนไอแซคของเธอพาไปและมันทำให้แมรี่ยิ่งทวีเพิ่มความโกรธขึ้นไปอีกจนสุดท้ายเมอร์ซี่ที่โผล่มาด้านหลังก็ได้ปาดคอแม่มดโรสจนขาดและนี่ก็คือจุดจบของแม่มดโรสทางด้านของจอห์นอัลเดนและนักบวชเมเทอร์ก็ต้องเผชิญหน้ากับซากศพและสุดท้ายพวกเขาก็กำจัดมันจนหมดเป็นอันว่าทั้งคู่สามารถรอดออกไปได้ จอห์นอัลเดนและนักบวชเมเทอร์กลับมาที่เมืองอย่างปลอดภัยในขณะที่แมรี่ซิบลีวิ่งวุ่นไปมาแต่ทั้งสามคนก็พบเจอกันจอห์นอัลเดนก็แปลกใจทำไมแมรี่ยังไม่นอนดึกดื่นขนาดนี้โดยแมรี่ก็อ้างว่าเธอแค่นอนไม่หลับเท่านั้นเองทั้งๆที่สายตาของเธอนั้นดูกังวลเป็นอย่างมากและจอห์นอัลเดนก็อาสาเดินไปส่งแมรี่ซิบลีภาพตัดไปที่แอนเฮลเธอได้เห็นชายใส่เสื้อคลุมที่มีรูปร่างคล้ายกับพ่อของเธอชายคนนั้นได้เดินผ่านห้องนอนและเข้าไปยังประตูห้องหนึ่งแอนเฮลก็นึกว่าเป็นพ่อของตนเธอจึงเดินเข้าไปแตะไหล่แต่ทว่าในตอนสุดท้ายมันกลับกลายเป็นแค่เสื้อคลุมและหน้ากากเท่านั้นเองก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่หกซีรีส์เรื่อง Salem ทุกคนคิดว่าหลังจากนี้แมรี่จะทำยังไงต่อกับตัวเองดีหลังจากที่เธอนั้นได้รู้แล้วว่าต้นตอของเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากใครแต่ก่อนที่จะจากกันไปผมขออนุญาตให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์และติชมช่องของพวกเราเพื่อที่เราจะได้นำคอมเมนต์ของพวกท่านไปพัฒนาช่องต่อไปสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง Vester Studio สวัสดีครับ